เลยนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อผ้าลูกไม้เนื้อดีมากๆค่ะ พี่ตัวนี้บอกเลยลูกค้า ลูกไม้เนื้อดี ลูกไม้เนื้อไม่สากเนื้อไม่คัน ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่งานเกรดขายส่งเลย แล้วก็มีซับในทั้งตัวอย่างดีเลยค่ะ พี่งานป้ายอย่างดีนะ ตัวนี้นะ งานนะคะ พี่เป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่แขนใส่สบายไม่ต้องกลัวนะ งานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่เสื้อเป็นลูกไม้ทั้งหน้าและหลังอย่างดีแบบนี้เลยค่ะ พี่ซับในเนื้อหนาอย่างดีเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวเลย รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนะ ผ้าดีมากและลายสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียว แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ ถึงใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่ผ้าสวยมากๆ ตัวนี้คุ้มเลย พิเศษนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 219 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสง สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสด้วยค่ะ พี่ขึ้นไว้ตรงหัวนะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่สีนี้นะ ถ้าพี่รับเรียกสีม่วง รีบเก็บเลยตัวนี้ขายดีมากๆ ให้แค่ 219 เท่านั้น สีนี้เป็นสีม่วงค่ะ ต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวอมฟ้านะคะ พี่จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะเรียกเขียวอมฟ้านะ จะเรียกสองแบบได้เลย สีต่อไปค่ะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองนะ จะเป็นสีเหลืองออกสำหรับแม่ค้าออกจะแบบสีเหลืองทองนะคะ พี่ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีส้มชานะคะ พี่สวยมากๆ สีนี้จะเป็นสีบานเย็น บานเย็นก็ขายดีไม่แพ้กันนะคะ พี่สวยเลย สีต่อไปค่ะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นค่ะค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อผ้าดีมากๆ และลูกไม้เนื้อสวยค่ะ พี่ตัวนี้พี่คุ้มมากๆ พิเศษให้พี่เลยแค่ 219 เท่านั้นค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะคะ พี่ ตัวนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีฟ้านะคะ ตัวนี้เรียกสีฟ้าค่ะ สีนี้ค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะค่ะ สีนี้ค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็น บานเย็นขายดีมากๆ สวยมากๆค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มชาค่ะพี่ ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ พี่ตัวนี้นะ สีนี้จะเรียกเขียวมิ้นท์นะ เป็นเขียวอมฟ้านะคะ พี่เขียวอมฟ้าค่ะ และสีสุดท้ายตอนนี้มาแรงมากๆตัวนี้ค่ะ พี่สีม่วงนะคะ พี่รีบเก็บเลย ให้พี่แค่ 219 เท่านั้นผ้าดีและทรงสวยคุ้มมากๆค่ะตัวนี้